สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพลอยนะคะ จากช่องmaGERganค่ะ อีกไม่กี่วันนะคะ ก็จะถึงเทศกาลคริสต์มาสแล้ว วันนี้พลอยก็เลยจะมาแนะนำวิธีการตกแต่งต้นสนนะคะสำหรับเทศกาลคริสต์มาสเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์มีอะไรกันบ้าง และวิธีทำทำกันอย่างไรค่ะ ไปค่ะ นี่เป็นต้นสนนะคะ ต้นสนที่จะมาตกแต่งสำหรับวันคริสต์มาส ตรงนี้เป็น ตัวตั้งช่วยยึดต้นสนให้อยู่กับที่นะคะ ไม่ขยับเขยื้อน ก็ขยับให้มันฟิตเข้ากับ ให้มันเข้ากับต้นสน โอเคแน่นแล้วก็ปล่อยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะต้องมาตัดตะข่ายออกจาก ต้นให้มัน บานออกมา เพราะว่าตอนเราซื้อมาใหม่ๆเขาต้องห่อมาอย่างนี้ค่ะ ไม่งั้นมันจะขนส่งไม่ได้ ต้นสนอันนี้เป็นต้นสนจริงๆนะคะ ไม่ใช่พลาสติก เป็นต้นที่ไปตัดมาจากป่าเลย ต่อไปนะคะ หลังจากที่เราแกะตะข่ายเสร็จแล้ว ต้นไม้มันจะยังหุบๆอยู่เหมือนที่ทุกคนเห็นนะคะ เราก็ต้องเอามือมาดันมันค่อยๆค่อยๆดันให้ใบเขา บานออกมา ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็ต้องมาเติมน้ำเพื่อที่ว่าเขาจะได้อยู่ นานๆ ค่อยๆกรอกไปนะคะ กรอกลงในรูตรงกลางนี่เลย กรอกจนกว่าตัวดำๆตรงนี้มันจะลอยขึ้นมาตรงนี้ค่ะ แบบที่เห็นนะคะ เขาจะเป็นทุ่นลอยขึ้นมา แสดงว่าน้ำพอแล้ว ประมาณนี้นะคะ และนี่นะคะก็จะคืออุปกรณ์ที่เราจะต้องนำมาใช้ในการตกแต่งต้นสนนะคะ ก็จะมีเป็น ลูกบอล หลายๆสีเป็นลูกบอลพลาสติกนะคะ เราจะมาห้อยกับที่กิ่งต้นสนอีก ต่อไปก็จะเป็นไม้ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีไฟค่ะ ไฟตัวนี้เป็นรูปเทียนเลยนะคะ เราจะมาทำการเอาไฟตัวนี้ ไปติดไว้ที่ต้นสนก่อนเลยค่ะ มันจะเหมือนกับว่าเป็นเทียนนะคะทุกคน เหมือนจะเป็นเทียนปลอมที่เราต้องเสียบไฟใช้ไฟฟ้าอีกทีหนึ่ง มีทั้งหมด 20 เล่มพร้อมรีโมท อีกอันหนึงก็จะเป็นหลอดไฟ LED นะคะ เพิ่มความสว่าง ต้นสนของเราจะได้มีความสว่างมากๆนะคะ แกะออกมา คู่มือการใช้ มีทั้งภาษาเยอรมันภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าไม่มีภาษาไทย ตัวนี้คือจะมีหลอดไฟประมาณ 120 ดวงเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาเจ้าเทียนพวกนี้นะคะ ไปติดที่ต้น ดูก้านที่มันหนาๆหน่อย แน่นๆหน่อย เพราะว่าข้างในมันเป็นถ่านนะคะ ที่อยู่ในเทียนมันก็จะหนักนิดนึง แล้วก็ขั้นตอนในการติดไฟให้กับต้นสนนะคะ เราจะมาพันรอบต้นสนไว้เลยค่ะ จากข้างบนลงมาข้างล่างอะค่ะ พันไปเรื่อยๆ เป็นวงกลมหมุนไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะเอาลูกบอลทั้งหมดที่เรามีนะคะ ตัวนี้มาห้อยตามกิ่งต้นสน ก็จะเกี่ยวเข้าไปในกิ่งต้นสนเลยนะคะ เกี่ยวแล้วก็ห้อยเข้าไปเลย พอจะทำไล่ไปทีละสีทีละสีนะคะ ส่วนลูกที่มันเป็นสีแบบสีเงาๆแบบนี้นะคะพลอยจะห้อยให้มันตรงกับไฟอะค่ะ ให้มันอยู่สูงไฟขึ้นมานิดนึง เพราะว่าเวลาไฟมันกระพริบแสงมันตกกระทบแล้วมันก็จะโดนตัวลูกบอลเนี่ยค่ะ มันก็จะสวย ทุกคนเห็นไหมคะ ถ้าเกิดว่าเป็นลูกเงาปุ๊บโดนแสงไฟแล้วมันจะเงา มันจะสะท้อนแสงสวยมากเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นสีเงินอันนี้เลยนะคะ และอันสุดท้ายก็จะเป็นสีทองนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะพลอยจะเอาตัวนี้เป็นไม้ที่เขาทำมาเป็นรูปบอร์ด เป็นรูปรองเท้าเล่นสเก็ตน้ำแข็ง เป็นรูปม้าเลื่อน นี่เราก็จะไปห้อยไว้ที่กิ่งไม้เหมือนกับลูกบอลเมื่อกี้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน และแล้วต้นสนของเราก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วต้นสนต้นนี้นะคะ เราก็จะเอาไว้อย่างนี้ คอยเติมน้ำให้เขาทุกวัน เราจะเอาไว้ทิ้งจนถึงประมาณปีใหม่ด้วยค่ะ เลยข้ามปีใหม่ไปเลยอาจจะถึงประมาณวันที่ 5 ที่ 6 เดือนมกราคม และเดี๋ยวนี้พลอยก็ต้องลาไปก่อนนะคะ คอยติดตามชมกันนะคะว่าคอนเทนต์หน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจ บ๊ายบาย Merry Christmas.